สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนฟิวส์ช่องจุดบุหรี่ของรถยนต์ Toyota revo นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เองง่ายๆนะคะ เพียงไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับช่องจุดบุหรี่นะคะของ Toyota revo นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ช่องนะคะ ก็คือสาเหตุที่ฟิวส์ขาดใช้งานไม่ได้ตอนนี้นะคะ ก็เพราะตัวสาย กล้องหน้ารถนะคะช็อต ก็เลย ทำให้ฟิวส์ขาดแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ก่อนจะเปลี่ยนฟิวส์นะคะ คือเราก็ต้องมีฟิวส์กันก่อนใช่ไหม ของ Toyota revo นะคะเขาก็จะมีฟิวส์สำรองนะคะ แถมมาให้ อยู่ตรงฝากระโปรงรถนะคะ ก่อนอื่นคือเราก็ เปิดฝากระโปรงรถก่อนเลย เราจะมาดูกันว่าฟิวส์ที่เขาแถมมาให้นั้นมันอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับตัวกล่องฟิวส์นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังแบตเตอรี่นะคะ หน้ากล่องก็จะเขียนบอกไว้ว่า Relay and Fuse ค่ะ แล้วก็ทำการ เปิดแกะเปิดขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะมีตัวหนีบฟิวส์นะคะ แถมมาด้วยตรงฝากล่องนะคะ ค่ะในกล่องฟิวส์นะคะ ก็จะมีฟิวส์สำรอง 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมี 10 แอมป์ 15 แอมป์ แล้วก็ 25 แอมป์นะคะ ค่ะเราก็จะทำการดึงฟิวส์นะคะ ตัว 15 แอมป์ไปเปลี่ยนใหม่นะคะ ค่ะใช้ตัวหนีบฟิวส์หนีบนะคะ หนีบแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ตรงๆนะคะ นี่ค่ะ ฟิวส์ตัวใหม่ 15 แอมป์นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือดึงฟิวส์สำรองออกมาแล้วนะคะ เราจะไปเปลี่ยนใหม่ เรามาดูตรงที่ที่เราจะเปลี่ยนกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นตรงเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ด้านล่าง กล่องฟิวส์ที่จุดบุหรี่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็จะทำการแกะออกมานะคะ อันดับแรกแกะตรงนี้นะคะ ดูนะคะ จะเห็นกล่องขาวๆ ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่นิ้วชี้อยู่นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะคะ ตัวที่เราจะทำการเปลี่ยนกันนะคะ ก็จะมีฝาปิดอยู่แล้วก็ทำการแกะออกมาเลยค่ะ ใช้มือนะคะ แกะตรงฝาเปิดแกะแรงๆออกมาเลยค่ะ ค่ะแกะออกมาก็จะมีฟิวส์นะคะ เรียงกันเต็มไปหมดนะคะ สำหรับ ตัวฟิวส์ช่องจุดบุหรี่นะคะ ก็จะเป็นตัวสีฟ้าลำดับที่5ค่ะที่นิ้วชี้อยู่นะคะ ค่ะแกะออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่หนีบฟิวส์นะคะ หนีบฟิวส์ตัวเดิมออกมาค่ะ ก็หนีบแล้วก็ดึงออกมาตรงๆแรงๆเลยนะคะ หนีบออกมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ฟิวส์ตัวใหม่ ของเราเสียบเข้าไปแทนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะเปลี่ยนฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาลองสตาร์ทรถกันดูค่ะ ตอนนี้ไฟ ตัวที่เสียบ สายชาร์จแบตเสียบสายกล้องก็ขึ้นแล้วนะคะ กล้องติดรถยนต์ก็ติดแล้วใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ